ต่อไปมาดูสิกขาบทที่สองนะครับ สุทธกาลกะสิกขาบท นะสิกขาบทว่าด้วยเรื่อง การทำสันถัต ที่มีสีดำล้วนนะสีดำล้วนนี่ก็เป็นสีของญาติโยมเต็มที่เลยนะครับและเป็นของหายากด้วยเพราะขนสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสีขาว นะครับ สีดำก็มีแต่มันหาได้ยากฉะนั้นก็ถ้าพระมาทำสีดำล้วนนี่ก็ พูดภาษาเราก็เศรษฐีดีๆนี่แหละ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจหัวอกญาติโยมบางทีญาติโยมก็เซ็งพระเหมือนกันนะ นะกลุ่มที่แหมดูเหมือน มาทำอะไร ก็ตอนที่มีพุทธศาสนาบางทีญาติโยมก็ให้นั่นให้นี่มาเยอะเนาะแล้วพระก็แหม ทำอะไรแข่งโยมดูสวยดูงามเนี่ยโยมก็ไม่ค่อยชอบ ก็มีสิกขาบทเพิ่มขึ้นมา แต่ในเมื่อสันถัตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำกันอยู่ในยุคนั้น ก็จะห้ามไม่ให้ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีอยู่เนาะญาติโยมก็คงมีถวายมาบ้างพระก็ทำเองก็ได้อย่างนี้ทำนองนี้เดี๋ยวก็จะมีญาติโยมถวายเกี่ยวกับขนสัตว์ให้พระก็มีในสิกขาบทก่อนๆเดี๋ยวต่อไปนะไม่ใช่ก่อนๆคือหลังจากนี้นะครับ ข้อห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เตนะสมเยนะพุทโธภควา เวสาลิยังวิหรติมหาวเนกูตาคาละสาลายัง ในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี เตนะโขปนะสมเยนะฉัพพกิยาภิกขูสุทธกาลกานัง เอละกะโลมานังสันตตังการาเปนติในสมัยนั้นภิกษุฉัพพคีได้ ใช้ให้คนอื่นทำอาจจะให้ญาติโยมหรือให้ภิกษุอื่นๆที่เป็นลูกน้องนะเป็นลูกมือ นะ ทำสันถัตหล่อสันถัต ที่ทำจาก ขนเจียมก็คือขนแพะหรือขนแกะ ที่มีสีดำล้วนนะสุทธกาลกะแปลว่าสีดำล้วนเลย เอละกะโลมาก็คือขนเจียมหรือขนแพะหรือขนแกะนั่นแหละ นะอย่างนี้คือขนสัตว์ ไอ้ไอ้ขนอันนี้มันจะอยู่ติดตัวมันหน่อย ขนตัวนี้เวลาเราดึงออกมาเนี่ย ดึงออกมามันจะเป็นฝอยๆเมื่อเอามารวมกันเรียบร้อย นะ เขาก็เอามาตีด้วยด้วยที่เป็นคล้ายๆตะปู น้ำหนามตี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 ให้มันยุ่ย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  แล้วก็เอามาใส่ในแบบใส่น้ำ เชื่อมเจือเข้าไปนะมันก็จะออกมาตามรูปแบบ เป็นรูปหล่อเป็นหล่อนะครับเขาเรียกว่าหล่อสันถัตนะครับอย่างนี้ ความหนาก็ตามที่ต้องการนั่นแหละนะครับ อันนี้ ภิกษุฉัพพคีก็ ให้บุคคลหล่อสันถัต แห่งขนแพะหรือขนแกะขนเจียมที่มีสีดำล้วนมนุสสาวิหารจาริกังอาหินดันตา มนุษย์ทั้งหลายเที่ยวชมอยู่ซึ่งการเดินไปในวิหารอาหินดันตาก็คือเดินไปเดินแบบจาริกดูวัดวาอารามนั่นแหละก็คือไปเที่ยววัดพูดภาษาเรานะ ปัสสิตวาครั้นได้เห็นแล้วก็อุชายันติขียันติวิปาเจนตินะก็ได้ยกโทษติเตียนแล้วก็โพลธนาว่า กะถังหินามะสมนาสกยปุตติยาสุทธกาลกานังเอละกะโลมานังสันตตังการาเปสันติ เพราะเหตุไรสมณะทั้งหลายผู้เป็นสักยบุตรจึงใช้ให้ทำซึ่งสันถัต แห่งขนเจียมทั้งหลายที่เป็นสีดำล้วน เสยถาปิคิหีกามะโพหิโนซึ่งมีลักษณะเหมือนกับ คฤหัสถ์ที่บริโภคกามเลยนะก็คือสีดำล้วนเนี่ยในยุคเก่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สำหรับพวกฆราวาสที่รวยๆสักหน่อยหนึ่งนะเพราะเป็นของที่หายาก ทีนี้ พระเราในยุคนั้นก็ไม่ธรรมดาก็คือญาติโยมศรัทธาเยอะทีนี้พอศรัทธาเยอะก็พูดนิดพูดหน่อยก็บางทีญาติโยมก็เอาของแพงๆมาถวายเนาะ พอถวายก็เอาไปทำใช้ให้ทำ ที่นั่งคือสันถัต ที่มีสีดำล้วนนะลองคิดดูสีดำที่เจอเกิดจากขนสัตว์นะ <laughs> พระนั่งอยู่หรือเขาเห็นโอ้โห ที่นั่งพระทำไมดูหรูหราขนาดนี้เหมือนคฤหัสถ์ที่บริโภคกามเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อัตโสสุงโขภิกขูเตสังมนุสสานังอุชฌายันตานังขียันตานังวิปาเจนตานังเรื่องก็เหมือนเดิมก็คือภิกษุทั้งหลายได้ฟังคำของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นที่ยกโทษติเตียนโพธนาก็ได้ ติเตียน ภิกษุฉัพพคีแล้วก็กราบทูลเรื่องนั้นกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกพระมาแล้วก็ได้ สอบถามได้แสดงพระธรรมเทศนาได้บอกเหตุผลต่างๆอำนาจประโยชน์สิบประการแล้วก็ได้ ยกสิกขาบทนี้ขึ้นมาเอวันจะปนะภิกขเวอิมังสิกขาปดังอุทิเสยาทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงยกขึ้นซึ่งสิกขาบทนี้ว่าดังต่อไปนี้ ข้อห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โยปนะภิกขุ สุทธกาลกานังเอละกะโลมานังสันทตังการาเปยะ อันหนึ่งภิกษุใดยังบุคคลให้ทำซึ่งสันถัต แห่งขนเจียมสีดำล้วนต้องนิสสัคคิยปาจิตตีนิสสัคคิยังปาจิตติยัง ขนเจียมคือขนสัตว์นะขนแพะก็ได้ขนแกะก็ได้แต่เป็นขนที่ มันนุ่มๆที่อยู่ติดตัวมันนะนะอย่างนี้นะครับต้องไปดูพวกที่เขาลอกขนสัตว์ออกมาเนาะแล้วก็ทำเป็นเป็นวูอะนะอย่างนี้ พวกที่หนาวๆอะไรก็จะมีเยอะเหมือนกันพวกทำเป็นวูนะครับทำเป็นผ้าขนสัตว์นะอันนี้ ผ้าขนสัตว์นี่เขาไม่ได้เย็บไม่ได้อะไรนะเขาทำเป็นหล่อขึ้นมาเลย นะครับหล่อขึ้นมาแบบนี้แหละตามเรื่องนี้ แต่อันนี้หล่อ ที่นั่งนะครับหล่อที่นั่ง นะก็ของแพงของดูดีมาทำเป็นที่นั่งมันก็แหมโยมก็รับไม่ค่อยได้แต่ถ้าทำเป็นเพดานทำเป็นผนังมันยังโอเคนะฉะนั้นในอนาปติก็คือตอนไม่ต้องอาบัติก็จะมีไปทำเพดานโอเคทำผนังทำอื่นๆโอเคแต่ถ้ามาทำที่นั่งเนี่ย เรียกว่า ต้องมีรายละเอียดเยอะอย่างนี้นะครับ อันนี้แสดงว่ายุคเก่าเนี่ยสันถัตเขาก็ทำกันเยอะอยู่เป็น งานฝีมือแบบ ชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ในยุคนั้นนะในยุคนี้อาจจะลดลงกลายเป็น แบบงานฝีมือ ระดับอะไรเขาเรียกแบบแบบ ไอ้ พื้นถิ่นอะไรบางเงี้ยไปนะก็คงจะมีอยู่แหละแต่ว่าคงจะน้อยลงนะครับ ต่อไปก็เป็นสิกขาบทวิพังนะ สิกขาบทวิพัง ก็ภิกษุก็เหมือนเดิมต่อไปกาลกังนามะกาลกังก็คือดำนะครับดำดเวกาลกานี้ก็คือดำแบบสองแบบก็คือชาติยากาลกังวาหรือรัชนะกาลกังวา ดำตามธรรมชาติก็ได้หรือดำเพราะย้อมก็ได้ นะครับก็ ขนสัตว์เนี่ยเวลาได้มาบางทีขนสัตว์บางชนิด นะครับจะมีสีดำอันนี้หายาก บางทีก็ดำเพราะการย้อมสีมันก็อาจจะเป็นสีขาวแต่ว่ามาย้อมใหม่ให้มันดำอันนี้สีดำล้วน สันทตังนามะก็เหมือนเดิมก็คือสันทริตวากตังโหติอวายิมัง นะเป็น อาสนะที่เขาหล่อขึ้น ไม่ได้ เย็บหรือว่าไม่ได้ ทอขึ้นอย่างพวกไหมพวกอะไรต่างๆเป็นการหล่อขึ้นมาสันทตาจริงๆแปลว่าหล่อแปลว่าตั้งโครงขึ้นมา สันถัตนะครับนะ ต่อไปคำว่าการาเปยะ ขยายความว่ากโรติวาการาเปติวาทำเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นทำก็ดีปโยเคทุกกตัง ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆประโยคนะครับนะก็ทำด้วยสีดำล้วนเนี่ย ถ้า ทำเองหรือกำลังใช้ให้คนอื่นทำด้วยสีดำล้วนนะทั้งย้อมก็ดีทั้งอะไรก็ดีกำลังทำอยู่ โรยกาวลงไปเอา ขนสัตว์โรยลงไปแล้วก็ ทำเป็นแบบเป็นอะไรอยู่เนี่ยนะอาบัติทุกกฎหมดเลย ในกระบวนการนั้น ปฏิลาเพนะนิสกิยังโหติ เป็นนิสกิยะเพราะได้มาได้มาคือมันสำเร็จเป็นอาสนะสำหรับใช้นั่งได้แล้วอันนี้เป็นนิสกิยะ พึงสละแก่สงฆ์แก่คณะหรือแก่บุคคลนะครับอย่างนี้นะ วิธีการสละก็เหมือนเดิมนะ ก็ไปสละสละแล้วเขาก็ให้คืนมานะครับ ต่อไปก็ ถ้าไม่ผิดอะไรก็เอาไปใช้ได้แต่ว่าถ้าผิดเดี๋ยวก็จะมีสิกขาบทอื่นๆกันเอาไว้อีกนะ อันนี้ก็ กรณีทำ สันถัต ที่มีสีดำล้วนก็นิสกิยปาจิตตีนะครับต่อไปบาลีข้อห้าร้อยห้าสิบ ก็เป็นกรณีที่ ต้องนิสกิยะ สี่กรณีด้วยกันเหมือนเดิมเมื่อกี้แหละคล้ายๆเมื่อกี้อัตตนาวิปปกตังอัตตนาปริโยสาเปตินิสกิยังปาจิตติยัง ตัวเองทำค้างไว้และตัวเองทำให้สำเร็จต้องนิสกิยะปาจิตตี ก็อย่างที่กล่าวก็คือ ไอ้เจ้าสันถัตเนี่ยมันต้องทำด้วย ขนสัตว์บางทีขนสัตว์ไม่พอ ก็ทำแล้วก็ค้างอยู่พอค้างแล้วก็รอแล้วก็มาทำเพิ่มเงี้ยนะวิปปกตังแปลว่าทำค้างไว้อันตนทำค้างไว้และตนทำให้สำเร็จทีหลัง ก็นิสกิยะปาจิตตีเหมือนเดิมตอนทำนี้เป็นทุกกฎ แต่ว่ามันจะนิสกิยะปาจิตตีตอนมันสำเร็จนะครับ สองอัตตนาวิปปกตังปเรหิ ปริโยสาเปตินิสกิยังปาจิตติยังตัวเองทำค้างไว้คนอื่นทำให้สำเร็จ ก็นิสกิยะปาจิตตีปเรหิวิปปกตังอัตตนาปริโยสาเปตินิสกิยังปาจิตติยังกรณีที่สามคือคนอื่นทำค้างไว้ ตัวเองทำให้สำเร็จต้องนิสกิยะปาจิตตี สี่ปเรหิวิปปกตังปเรหิปริโยสาเปตินิสกิยังปาจิตติยัง คนอื่นทำค้างไว้และคนอื่นทำให้สำเร็จต้องนิสกิยะปาจิตตี นะครับ ต่อไปทุกกฎ อัญญสัทธายะกโรติวาการาเปติวาอาปติทุกตสะภิกษุ ทำเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นทำก็ดีเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุรูปอื่นตั้งใจทำให้อุปัชฌาย์ตั้งใจทำให้อาจารย์ให้อาจารย์จะได้นั่ง สวยๆเลย <laughs> อย่างนี้นั่ง นะเป็นอาสนะสำหรับนั่ง ดูดีเลยประมาณนั้นและมันแข็งมันทนด้วยนะแล้วมันนุ่มมันอุ่นด้วยประมาณนั้นนะมันทำด้วยขนสัตว์นะเนาะ อย่างนี้นะครับของมีราคายุคนี้แม้แต่เสื้อผ้าหรือผ้าห่มทำด้วยขนสัตว์มันก็ยังแพงเหมือนเดิมนะ อย่างนี้นะครับในยุคเก่ายิ่งทำยากด้วย นี่ก็คงจะเป็นของมีราคาเป็นของแพงนั่นแหละนะก็เลยต้องมี การบัญญัติสิกขาบทล็อกเอาไว้หลายอย่างแต่ครั้นจะไม่ให้ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของมีอยู่ในยุคนั้นนะครับทำนองนี้ นี่คือ การบัญญัติในเรื่องสันถัตนะครับ อ่านี่ทุกกฎที่หนึ่งนะ ภิกษุทำเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นทำก็ดีเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ต้องอาบัติทุกกฎ อันเยนะกตังนะคนอื่นทำปฏิลพิตวาปริปุญชติตัวเองได้มาเห็นไหมขนาดคนอื่นทำเสร็จเรียบร้อยตัวเองได้มามาใช้ก็ยังต้องอาบัติทุกกฎ คือเกี่ยวกับสันถัตนี่เรียกว่า คืออย่ามีซะดีกว่านะคือขนาดคนอื่นทำเสร็จแล้วเอามาใช้ก็ยังต้องทุกกฎอีกนะปัญหาเยอะแต่ว่าอย่างที่บอกอ้าวทำไมต้องมีก็เพราะว่ามันเป็นของที่มีอยู่จริงในยุคนั้นนะเพียงแต่พระก็พออาบัติเยอะๆอย่างนี้ก็คงจะค่อยๆหายไปค่อยๆไม่ยุ่งเกี่ยวกันเองนะประมาณนั้นนะ อันนี้ลักษณะ ของสันถัตนะครับนะ ต่อไปข้อ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอนาปัตติกรณีที่ไม่ต้องอาบัตินะครับ กรณีที่หนึ่ง วิตานังวาภูมัทรังธรนังวา สานิปาการังวาพิสิงวา พิมโบหนังวากโรติภิกษุทำให้เป็นเพดานก็ดี ทำให้เป็นเครื่องลาดพื้นก็ดีทำให้เป็นม่านก็ดีทำให้เป็นเปลือกฟูกก็ดีทำให้เป็นปลอกหมอนก็ดี อันนี้ไม่ต้อง อาบัติอุมมัตตกัสสะสองภิกษุเป็นบ้าสามอาดิกัมมิกัสสะภิกษุ ต้นบัญญัตินะครับ ก็คือภิกษุกลุ่ม ฉัพพัคคีอีกเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ทำ ด้วย ขนเจียมที่เป็นสีดำล้วนนะเป็นอาสนะสำหรับรองนั่ง ฉะนั้นของที่ดูเหมือนแพงๆแล้วก็หนาๆทำได้ยากเนี่ยถ้าเป็นของใช้ส่วนใหญ่ก็จะให้ใช้เป็นของกลางอย่างเช่นเพดานเนี่ยมันจะเป็นของกลางเป็นของสงฆ์ ไม่ใช่ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะดูดูก็รู้ก็คือเครื่องลาดพื้นอย่างนี้ก็เป็นของกลางของสงฆ์ ไม่ใช่ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งม่านอะไรพวกนี้ แต่พวกอาสนะเนี่ยที่นั่งเนี่ย มันจะเป็นของส่วนตัวของพระ อย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นของส่วนตัวเนี่ยจะต้องมีล็อกอะไรเยอะแยะนะครับแต่ถ้าเป็นของกลางเนี่ย ก็จะไม่ห้าม เพราะว่าบางทีบางคนเขารวยเนาะอย่างเช่นพระราชาเลื่อมใสอย่างนี้เขาก็อาจจะเอาอะไรมาถวายก็เรื่องของเขาแหละ เป็นของสงฆ์ของกลางไปแต่ถ้าเป็นของส่วนตัวเนี่ยโอ้โห นะระวังเยอะนะครับเนี่ยอนาปติก็เลย แม้แต่ขนเจียมเนี่ยนะ พวกสันถัตที่ทำจากขนเจียมเนี่ยเวลามาทำเป็นเพดานก็ไม่ห้ามนะ เวลามาทำเป็นเครื่องลาดพื้นม่านอะไรพวกนี้ไม่ห้าม นะครับอย่างนี้ อ่าจบแล้วสิกขาบทที่สอง สุทธกาลกะสิกขาปดังนิธิตังทุติยัง นะ สิกขาบทว่าด้วยการทำสันถัต ด้วยขนเจียม สีดำล้วนนะอันนี้เราแปลตามที่เขานิยมกันนะก็ขนเจียมแปลมาจากคำว่า เอลกะโลมะก็คือขนสัตว์นั่นเองขนสัตว์โดยมากในยุคเก่าก็จะเป็นขนแพะกับขนแกะ อาจจะมีขนจามารีบ้างอะไรบางที่เขาเอามาทำเป็นเนี่ย เครื่องลาดพื้นเอามาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนั่นแหละพวกขนสัตว์นะแต่เอามาทำแบบสันถัตนะเอามาทำแบบขึ้นรูปขึ้นรูปโดยอย่างที่บอก นะขึ้นรูปก็คือเขาจะมี มีเรียกว่ามีโครงไว้แล้วก็มีน้ำยามาลงขนสัตว์ใส่ลงไปแล้วก็มีเครื่องรีดอย่างเงี้ยนะทำนองนี้นะครับ มันก็จะเป็นผืนออกมา